วิธีแก้อาการคัดจมูกน้ำมูกตันหูดังหายใจไม่ออกทำยังไงวันนี้เรามีคำตอบครับสำหรับหลายคนนะครับที่กำลังเป็นหวัดอยู่ในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับผมก็จะมีอาการคือหายใจไม่ออกเลยเพราะน้ำมูกกับขี้มูกเต็มจมูกไปหมดเลยต้องใช้ปากแล้วก็เจ็บคอไปอีกนะครับมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างมาฟังกันเด้ออย่างแรกเลยนะครับนั่นคือการดื่มน้ำอุ่นนะครับการดื่มน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยทำให้รูจมูกของเราเนี่ยมันรู้สึกโล่งขึ้นได้นะครับสองนะครับวิธีการใช้เครื่องมือนะฮะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับก็จะช่วยชะล้างนะครับพวกสารคัดหลั่งจากจมูกของเรานะฮะทำให้รูจมูกของเรานั้นโล่งยิ่งขึ้นนะครับ3นะครับก็คือการนอนยกศีรษะสูงนะครับเช่นเอาหมอนนะครับมาขัดไว้นะคะ2ใบนะครับแล้วก็นอนลงไปนะครับจะทำให้น้ำมูกนะครับไหลออกมาตามแนวระนาบของการนอนนะครับไม่ไหลตันหูดังเรากลับย้อนไปอย่างนี้นั่นเองนะครับ4นะครับลองเปลี่ยนสภาพอากาศของห้องนะครับเช่นปกติอยู่ในห้องแล้วหายใจไม่ออกลองเดินออกมาข้างนอกนะครับหรือเปลี่ยนสถานที่เช่นอาจจะอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นมาบ้างนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีสภาพจมูกที่โล่งขึ้นเคยลองกับตัวเองแล้วนะคะว่าอยู่ในห้องนอนอากาศเดียวกันเลยนะคะแต่พอตอนออกไปปุ๊บออกไปข้างนอกนะคะจมูกโล่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับและแถมนะคะวิธีการง่ายที่ลองดูแล้วได้ผลก็คือการกินวาซาบินะฮะลองเอาวาซาบิมาจิ้มมาต้อยดูนะฮะมากินดูนะครับรับรองว่าจมูกคุณโล่งแน่นอนเลยนะฮะอันนี้คือลองมากับตัวแล้วพอตอนตังหูดังทีไรนะฮะใช้จมูกตัวเนี้ยไม่ใช่ใช้จมูกสิกินวาซาบิเนี่ยช่วยได้หรือใช้ไอยาดมที่มีส่วนผสมของพิมเสนการบูนอะไรเงี้ยมาป้ายนะฮะก็ช่วยทำให้โล่งขึ้นได้นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.